กลับไปข้างกับรายการ GB GAMER Studio นะครับ วันนี้อยู่กับผมในบอส GB GAMER นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ ที่ซ่อนกล่องเก็บของนะครับ ทำอย่างไรไปดูนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการวางบล็อกอะไรก็ได้ ผมขอย้ำนิดนึงนะครับว่าบล็อกอะไรก็ได้นะครับ เนื่องจากผมเจอคอมเมนต์แบบนี้เยอะมากเลยว่า พี่ทำไมต้องใช้ขนแกะ ใช้ขนแกะตามพี่ไหมอะไรเงี้ย ไม่ต้องนะครับ ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ จะใช้หินใช้ไม้ใช้ดินใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ได้หมดครับ แต่ที่ผมใช้เป็นขนแกะ เพราะว่า ต้องการให้มันเห็นชัดเจนไงเวลาทำตามครับจะได้ดูออกว่าเฮ้ยตรงไหนมันเป็นอะไรวะอะไรเงี้ยก่อนอื่นก็ให้วางตามนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ขนแกะ ไม่ใช่ขนแกะดิใช้บล็อกแล้วก็ได้อะวางเงี้ย แล้วก็อย่างนี้ ให้ออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลย พอได้แบบนี้ปุ๊บให้ทำการเอา redstone torch redstone redstone repeater แล้วก็ redstone comparator นะครับ แล้วก็ piston แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้ที่เราใช้ ทำเป็นกำแพง ผมเลือกเป็น stone brick แล้วกัน ทีนี้ให้เราวางวงจร นี่ วางตามนี้นะครับ repeater ตรงนี้สับหนึ่งทีครับ แล้วก็เป็น comparator แล้วก็เป็น redstone ตรงนี้เป็น redstone torch นะครับ ใครดูไม่ทันก็กด replay ได้เลยนะฮะ ทีนี้ก็มีอีกอันนึงครับคือ dropper dropper ให้วางแบบนี้นะครับ อันล่าง เอาออกครับ นี่ ให้วางบนนี้ 3 อัน เป็นอย่างนี้ครับ 3 อันนะครับ โอเค ทีนี้เราก็วาง piston sticky piston นะครับ นี่ก็วางบล็อก ตรงนี้คือจะเป็นกำแพงนะครับ สมมติตรงนี้เป็นบ้านนะเอ้ยเป็นห้องนะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นกำแพงขึ้นมา ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นที่เรายืน คือแบบเป็นพื้นบ้านอะวงจรเราจะซ่อนไว้นะครับ นี่เป็นประมาณนี้ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ไอ้ข้างล่างเนี่ย ตรงนี้ต้องวางบล็อกบล็อกหนึ่งนะครับ เพื่อให้กระแสไฟขึ้นมาเชื่อมกับตัวนี้ ตัวบน จากนั้นเราก็กล่องมา วาง แบบนี้ หลังจากนั้นก็เรามาลอง ใช้กันครับ เอ้ยผมลืมไปอย่างหนึ่งฮะต้องใช้ hopper กับ รถไฟแล้วก็ Minecart with hopper ด้วยนะครับ ถ้าทำการหัน hopper เข้าหา dropper ตัวนี้นะครับแล้วก็เอา hopper นี่หันอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้โอเค จากนั้นให้เราทำการวางรางรถไฟ จุ๊บ อย่างนี้นะครับแล้วก็วาง Minecart with hopper จากนั้นเราก็มาลอง ใช้กัน ให้เราโยนไอเทมลงไป1ชิ้นนะครับ ฟุ๊บ เห็นไหมมันจะเปิดใช่ไหม คือมันจะเปิดปิดเร็วนิดนึงนะครับ คือใช้โยนเข้าไป1ชิ้นเพื่อที่จะเปิดให้เราเห็นกล่องแค่นั้นนะครับไม่ใช่ว่าไปโยนทั้งชุดนะครับเพราะถ้าเกิดโยนเข้าไปหลายชิ้นเนี่ยคือมันจะเปิดค้างไว้จนกว่าของจะเข้ากล่องหมด ทั้งหมดที่เราโยนลงไปนะครับ ชึบให้เราเปิดกล่องนี้เราเก็บของเข้าไป ทีนี้ก็ มันก็จะเป็นห้องลับนะครับคนอื่นเดินมาก็จะไม่รู้นะครับว่าตรงนี้มีกล่องอยู่เราจะรู้เพราะเราเป็นคนสร้างนะครับ โอเคครับถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าเกิดชอบมากก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ